สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมืองสำหรับในคลิปนี้ปุ้ยจะมาแนะนำต้นไม้ซึ่งวันนี้จะเป็นไม้ดอกนะเจ้า ซึ่งดอกของเขามีสีตีสดมากเจ้า ฟอร์มของเขาเป็นทรงพุ่มตีฮื้อดอกดก สามารถปลูกได้กับทุกสภาพดินที่มีความชื้นแล้วก็ยังปลูกได้ตลอดทั้งปีตัวเจ้า
ดอกไม้ชนิดนี้ก็คือดอกเดือนฉาย หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าดอก gaillardia มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดาเจ้า เป็นไม้ล้มลุกอายุฤดูเดียว หรือมีบางสายพันธุ์ที่สามารถอยู่ได้หลายฤดู แต่ต้นจะบ่งามแล้วก็ดอกจะบ่ดกเจ้า ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม แต่กิ่งก้านสูงประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวบ่มีก้านใบ จะออกติดกับลำต้นไปเลย ลักษณะดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง มีก้านช่อยาวแข็งแรง ดอกเมื่อบานจะมีกลีบสองจั้น กลีบจั้นนอกเป็นกลีบบางๆปลายแฉก ออกเรียงติดกันประมาณ แปดถึงสิบสี่ กลีบ สีแดงส้ม ปลายเหลือง กลีบชั้นในเป็นกระจุกแน่นวงกลมอยู่กลางช่อ กลีบดอกเชื่อมต่อกันเป็นท่อสั้นๆ มีหลายสี เช่น เหลือง ส้ม แดง และแบบสองสีเจ้า เมล็ดเป็นรูปวงรี กระจุกตัวเป็นวงกลมจำนวนมาก เมื่อแห้งจะแตกออกมา เมล็ดเล็กมากประมาณ สาม มิลลิเมตร ขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ด เติบโตได้ดีกับทุกสภาพดินที่มีความชื้น และสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ชอบแสงแดดปานกลางจนถึงแดดจัด รดน้ำให้ชุ่มวันละหนึ่งครั้ง อายุการออกดอกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน นับจากวันเพาะเมล็ดเจ้า ต้นที่ปุ้ยปลูกไว้นี่ปุ้ยปลูกโดยวิธีการเพาะเมล็ดเจ้า ขั้นตอนและวิธีการทำเหมือนกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเลย ซึ่งเขางอกง่ายมาก เมื่อต้นกล้ามีใบแต้ออกมาหลายใบแบบนี้แล้วนะเจ้า เราจะย้ายเขาไปปลูกในกระถาง และนำเขาไปวางในพื้นที่กลางแจ้งที่มีแดดส่องถึงทั้งวัน รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง เมื่อผ่านไปประมาณสองเดือนเขาก็จะออกดอกสวยๆให้เราเชยชมแบบนี้เลยเจ้า และนี่ก็เป็นเรื่องราวการปลูกการดูแลดอกเดือนฉาย ดอกไม้ที่มีลักษณะดอกสวยสีสันสดใส ปลูกง่ายดูแลง่าย น่าปลูกประดับบ้านประดับสวนที่ปุ้ยนำมาฝากเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่อง เล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube ตัวแล้วมาปะกับปุ้ยหาใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า